ที่จะบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตลาดก็มองว่าไม่น่าจะขึ้นนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยไม่น่าจะขึ้นแล้วในครั้งนี้ก็จะไปขึ้นใน ครั้งหน้าเดือน November นะครับ ตลาดก็ price in การขึ้นขึ้นมาที่ 30 เองไม่ได้ price in เยอะนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ใน ตัวดอกเบี้ยคราวนี้เนี่ยนะครับ ในการประชุมคราวนี้เนี่ยมันจะมีการ ประกาศ dot plot ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือตัว dot plot เนี่ยที่เราต้องดูนะครับ เพราะว่า dot plot เนี่ย ในเดือน June รอบที่แล้วเนี่ยนะครับ เขาได้ให้เอาไว้ว่า range ที่ 5.5 ถึง 5.75 ซึ่งปัจจุบันเนี่ย range มันอยู่ที่ 5.25 ถึง 5.5 ก็คือเหลือการขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาสามารถขึ้นปีนี้ได้อีกครั้งหนึ่งจะเป็น รอบไหนก็ได้ตามที่ fed มองไว้ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราต้องดู dot plot ครั้งนี้ว่า มุมมองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปไหมไอ้มุมมองของปีนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนละน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ